ก็ตอนนี้เราเจอนกฮูกนะครับ มาเร็ว ขอกล้องแป๊บนึงครับ เหมือนนกฮูกเลยครับไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆ มันหลับตาอยู่นะครับ คงใกล้เวลา จะออก ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นนะครับ ยังไม่ถึงเวลามันออกนะครับ น่าจะเป็นลูกเอ้ยไม่ใช่ลูกนะครับน่าจะเป็นนกฮูกเลยครับ เพราะตัวมันน่าจะโตประมาณนี้นะครับผม ทำไมมันหลับตานะ นี่ผมอยู่ใกล้มันแค่ ประมาณครึ่งเมตรเองนะครับมันยังไม่ไปเลยนะครับ มันมองเห็นไหมเนี่ย เพราะว่าตามันกลางวันนี่มันจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ประมาณ 4-5 โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจับมันขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้ดูมันหลับตาอยู่ครับ จะกัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าจะกัด ลืมตาแล้วครับ ไปขอเสื้อก่อน โอ้เล็บมันค่อนข้างที่จะ คมเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ นี่ฮะนกฮูกครับ ดูเล็บมันสิครับ มันไม่สบายหรือเปล่าครับเนี่ยมองดูแล้วมัน ซึมๆไงไม่รู้ฮะเนี่ย ฮะ เอาไงดีเดี๋ยวเราเอามันขึ้นบนต้นไม้ดีกว่าครับ เพราะว่าหมามันมาด้วยเดี๋ยว ถ้ามาอยู่บนพื้นเนี่ยเดี๋ยวหมามันจะ งาบเข้าไปกิน ก็เดี๋ยวผมจะปล่อยมันบนขึ้นบนต้นไม้ดีกว่าครับ เพราะว่า หมามันตามมาด้วยครับเดี๋ยวหมามันจะกัดเอา เหมือนมันจะไม่สบายนะครับมองดูแล้วมัน แปลกๆตรงนี้ละไป เป็นอะไรอ่ะ ไม่สบาย เอาเกาะเร็ว น่าจะไม่สบายมันโดนอะไรกัดมาหรือเปล่าเนี่ย โอเค งั้นปล่อยมันที่เดิมดีกว่า มันไม่สบายแน่เลย มันก็น่ารักดีเหมือนกันนะ ปล่อยเสื้อได้แล้วเร็ว อ่ะ ขึ้นมาต้นไม้ได้ไหม มันอ่อนแรงขนาดนี้เลยเหรอ สงสัยมันจะไม่สบายนะครับ โอเคปล่อยมันตรงนี้แหละ โดนตัวอะไรกัดมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ งั้นไปก่อนไป ก็เนื่องจากว่า เมื่อเย็นมาเจอนกฮูกนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปไปลงเฟซ ทีนี้รูปอ่ะมันนกฮูกมันหลับตาครับก็เลยเพื่อนๆเขามาถามว่า มันตายหรือยังครับผมก็อยากรู้ว่ามันตายหรือยังก็เลยตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันจะตายหรือไม่ตายครับ ไปกันนะครับ ก็อยากรู้ว่ามันจะตายหรือเปล่าครับตอนนี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันยังมีชีวิตอยู่ป่ะครับ เมื่อเย็นเห็นแล้ว สงสารมันนะครับว่ามัน จะเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้ยังอยู่ครับ มันต้องไม่สบายแน่เลย ถ้ามันอยู่อย่างนี้ทั้งคืนนี่กลัวมันจะโดน สัตว์อื่นเอาไปกินนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้ดู ชัดๆเดี๋ยวดูรอบข้างก่อนครับเผื่อเจอกระปงกระปะเลยซวยเลยครับ ใบไม้ทั้งนั้นเลย อ๋อ มีแรงด้วย ปกติถ้าเวลานี้มันคงออกหาเหยื่อแล้วนะครับ ผมว่ามันต้องโดนอะไรมาสักอย่างนะครับมันบาดเจ็บอะไรมาสักอย่างนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร น่ารักมากเลยนะครับ อยากเอาไปเลี้ยงแต่ว่าคงไม่เอาแล้วครับ ก็ยังไม่ตายนะครับที่ กลับมาดูอีกรอบครับ โอเค ก็ตอนนี้มันเริ่มจะ สู้ไฟแล้วนะครับ พอเห็นไฟปุ๊บตาวาวเลยครับ เริ่มมีแรงขึ้นมาหน่อยแล้วครับ นะมันมีแรงขึ้นมาแล้วครับ เพราะว่า พวกนี้จะเห็นชัดตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้เริ่มกัดได้แล้วครับ โอเค ออกไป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  โอเค งั้นผมไม่รบกวนมันดีกว่าครับ เดี๋ยว ไอ้พวกนกฮูกนี่มันเป็น นกที่หากินกลางคืนนะครับ กลางวันมันจะมองไม่ค่อยเห็นครับกลางคืนที่จะเห็นชัดเลยตะกี้เห็นจากตามันวาวออกมาเลยครับ แถวนี้ก็งูเหลือมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ